สวัสดีครับ สำหรับนักศึกษาใหม่ นักศึกษาปัจจุบัน และผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่เราจัดการปฐมนิเทศออนไลน์ เนื่องจากวิกฤตการณ์ การระบาดของโรคโควิด -19 โดยวิทยาลัยจะติดตามข่าวนะครับ และก็เปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักศึกษาและผู้ปกครองเป็นหลัก ตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับ สถานการณ์โควิด ส่งผลกระทบกับประเทศไทยเป็นอย่างมาก วิทยาลัยได้วางแผนรับมือไว้ เช่น นักศึกษากลุ่มหนึ่งมีความประสงค์ เมื่อจะจบการศึกษาแล้วอยากจะมีงานทำ วิทยาลัยได้ติดต่อกับสถานประกอบการนะครับ เพื่อให้นักศึกษาเข้าฝึกประสบการณ์แบบมีรายได้ หากผ่านการประเมินระหว่างการฝึกแล้วจะมีสิทธิ์สมัครเข้าทำงานได้ทันที ทุกๆแห่งที่เราส่งนักศึกษาไปนะครับ ผู้บริหารและคณะครูจะต้องเดินทางไปสำรวจ ตรวจดูก่อน จึงจะทำให้เชื่อมั่นว่าเป็นสถานที่ทำงานที่ปลอดภัย สวัสดิการดี มีความก้าวหน้าในอาชีพ ปัจจุบันนะครับ นักศึกษาที่จบการศึกษาแล้ว และได้เข้าทำงานต่อก็สามารถส่งเงิน นะครับ กลับมาดูแลครอบครัวได้ แม้ว่าจะมี วิกฤตโควิดก็ตาม โดยนักศึกษาทุกคน ปลอดภัยนะครับ ไม่มีนักศึกษาคนใดติดโรคโควิด -19 เลยแม้แต่คนเดียว เพราะเป็นการทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่างสถานประกอบการและวิทยาลัย เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของวิทยาลัยเรานะครับ ที่นำนักศึกษาไปถึงปลายทาง และก็ดูแลครอบครัวกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวของตนเองได้ สำหรับนักศึกษาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ตั้งใจจะสอบเข้ารับราชการ วิทยาลัยเราก็จัดการติว แนะนำแนวทางการสอบนะครับ เตรียมความพร้อมให้ อีกจำนวนมากนะครับ ก็มีความประสงค์อยากจะเรียนต่อในระดับปริญญาตรีนะครับ ก็นำวุฒิการศึกษาไปสมัครต่อได้ สำหรับกิจกรรมใหม่นะครับ ที่เราจัดขึ้นเพื่อนักศึกษาใหม่ นักศึกษาปัจจุบัน และศิษย์เก่านะครับ ให้เข้ามามีส่วนร่วมได้ ได้แก่การจัดตลาดเกษตรอินทรีย์นะครับ เป็นการเรียนการศึกษาแบบลงมือทำ ให้นักศึกษาได้นำผลผลิตทางการเกษตรของครอบครัว หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ มาทดลองจำหน่าย เป็นการสร้างรายได้ระหว่างเรียน วิทยาลัยได้จัดตลาดพอใจเกษตรอินทรีย์ขึ้นภายในวิทยาลัยทุกวันศุกร์นะครับ ตั้งแต่ช่วง 3 โมงถึง 2 ทุ่ม เป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆ อยากให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมด้วยกันนะครับ เราได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงาน ทั้งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนคร หอการค้าจังหวัดสกลนคร กลุ่มเกษตรกรรมยั่งยืนแห่งประเทศไทย บริษัทประชารัฐ และการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆอีกมากมายนะครับ ก้าวต่อไปของเราคือการสอนให้นักศึกษา สามารถจำหน่ายผลิตภัณฑ์ออนไลน์ได้ครับ ในโอกาสนี้ผมขอเป็นตัวแทนคณะครูผู้บริหารทุกคนนะครับ กล่าวต้อนรับนักศึกษาใหม่ และนักศึกษาปัจจุบัน พร้อมทั้งศิษย์เก่าทุกคน เรายังคงมุ่งมั่นจัดการเรียนการสอนที่ดีที่สุด ยิ่งไปกว่านั้น เรากำลังจัดพื้นที่สำหรับศิษย์เก่า ติดต่อกับวิทยาลัยเพื่อขอการสนับสนุนด้านต่างๆ ในการนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ เช่นกันครับโครงการที่เรามีทั้งหมดนี้ ก็เกิดขึ้นมาเพื่อเยาวชนทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่าน เราจะดูแลบุตรหลานของทุกท่าน ดังบุตรหลานของเราเองนะครับ เพื่อให้พวกเขาประสบความสำเร็จตามแต่ละคนมุ่งหวัง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขปลอดภัยนะครับ มีสิ่งใดนะครับ ก็ขอให้เดินทางเข้ามาปรึกษาที่วิทยาลัยได้ทุกวันทำการนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ ขอบคุณทุกท่านครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ
วิทยาลัย อาชีว